ขอนแก่นอ่วม ฝนหนัก 1 ชั่วโมง น้ำท่วมพื้นที่เศรษฐกิจเมือง ฝนที่ตกลงมาอย่างหนักนานกว่า 1 ชั่วโมง ทำให้เกิดน้ำท่วมขังในพื้นที่เขตเศรษฐกิจเมืองขอนแก่น เจ้าหน้าที่เร่งระบายน้ำเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชน วันที่ 5 มิถุนายน 68 หลังจากที่เกิดฝนตกหนักตั้งแต่เวลา 17 นาฬิกา 30 นาที นานกว่า 1 ชั่วโมง ทำให้เกิดน้ำท่วมขังหลายพื้นที่ โดยเฉพาะที่ถนนบ้านกอก ช่วงหน้าวิทยาลัยภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ไปจนถึงสถานีบริการน้ำมันบ้านกอก ตำบลบ้านเป็ด อำเภอเมืองขอนแก่น เจ้าหน้าที่เทศกิจ เทศบาลนครขอนแก่น ต้องนำป้ายห้ามรถผ่านมาติดตั้ง เพื่อไม่ให้ประชาชนสัญจรผ่าน พร้อมกับอำนวยความสะดวกกับประชาชน เนื่องจากมีน้ำท่วมถนนสูง 40-50 เซนติเมตร ทำให้ประชาชนที่ต้องสัญจรผ่านต้องลำบาก เนื่องจากเป็นช่วงเลิกงาน และจะต้องเดินทางกลับบ้าน ทำให้ถนนหลายสายในเขตเทศบาลนครขอนแก่น มีรถจำนวนมาก ขณะที่ประชาชนที่อยู่บริเวณริมถนนบ้านกอก โดยเฉพาะนักศึกษา ต้องเดินลุยน้ำที่สูงระดับหัวเข่า เพื่อออกมาซื้อของรับประทาน และต้องลุยน้ำกลับที่พัก นอกจากนี้ยังมีรถจักรยานยนต์ที่ขับลุยน้ำแล้วเครื่องยนต์ดับ เจ้าหน้าที่ต้องคอยช่วยเหลือประชาชน ซึ่งเจ้าหน้าที่ปภ.เขต 6 ได้นำเครื่องสูบน้ำระยะไกลมาติดตั้ง ที่บริเวณหน้ามหาวิทยาลัยภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เพื่อเร่งสูบน้ำที่ท่วมขัง ผ่านท่อจำนวน 3 ท่อ ระยะทางยาวกว่า 500 เมตร เพื่อระบายน้ำลงสู่ท่อระบายน้ำบนถนนมิตรภาพ หากไม่มีฝนตกลงมาซ้ำอีก จะสามารถระบายน้ำที่ท่วมขังได้ในคืนนี้ ด้านศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน เตือนประชาชนรับมือฝนตกหนัก เนื่องจากมรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังปานกลาง พัดปกคลุมทะเลอันดามัน ภาคใต้และอ่าวไทย ประกอบกับมีร่องมรสุมกำลังอ่อน พาดผ่านประเทศเมียนมาตอนบน และประเทศลาวตอนบน เข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณชายฝั่งประเทศเวียดนามตอนบน จะทำให้มีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้น และมีฝนตกหนักบางแห่งในภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน ขอให้ประชาชนในบริเวณดังกล่าว ระวังอันตรายจากฝนตกหนักไว้ด้วย